ครับกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านที่อยู่ทางบ้าน เอกชัยมีดหมอเครื่องรางหลวงพ่อเดิมกลับมาพบทุกท่านอีกเช่นเคยครับ วันนี้ถ้าท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นประโยชน์วิดีโอนี้เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเอง ได้จัดทำคลิป วิดีโอต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะที่มีโอกาสนะครับ ก็ห่างหายกันไป นะเสียงก็อาจจะยังไม่ได้ดีเท่าไหร่ไม่เป็นไรนะครับ แต่ด้วยความคิดถึงพี่น้องนะครับที่ รับชมผมอยู่ตลอดแล้วก็ ห่างหายไปนะ ไม่ได้ไปไหนครับ พอดีเสียงก็ยังใช้งานไม่ได้เต็มที่ ก็เลยต้องพักเสียงไว้นิดนึงนะครับ พอดี อาอากาศเปลี่ยนนะครับ ทุกครั้งที่ผมจะได้จัดทำแล้วก็ให้ข้อมูลก็จะ ขออนุญาตให้พี่น้องทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมเนี่ย นะครับ ก็ บางท่านก็อาจจะโทรเข้ามาสอบถามผมเก๊แท้ใหม่เก่า อย่างนี้เกี่ยวกับมีดของท่านหรือมีดของใครที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตัวผมเองก็ต้องขออนุญาตว่าไม่ได้มีการตอบคำถามตรงนี้นะครับ เพราะว่าผม จะตอบเฉพาะมีดที่ผมมีเท่านั้น หรือมีดที่ผมได้จัดทำไปเท่านั้นนะครับ พี่น้อง ก็ไม่ต้องถามกันเข้ามานะครับ จากนั้นวันนี้ถ้าพูดถึงมีดแล้วนะครับ แน่นอนครับ หนึ่งนะครับ อันดับหนึ่งเลยของประเทศไทยระดับเกจิต้นๆ ก็คือหลวงพ่อเดิมเทพเจ้าแห่งเมืองซีแควนะครับ นะซึ่งวัตถุมงคลของท่านมีหลายอย่าง นะแต่ตัวผมเอง ได้ นำมีดหมอของหลวงพ่อเดิมมาทำวิดีโอเท่านั้นนะครับ นะเป็นวัตถุมงคล อีก อย่างหนึ่งนะครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับ หลวงพ่อเดิมแล้วก็เป็นที่กล่าวขานกันมาเนิ่นนาน นะครับ นานแค่ไหนครับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบันนี้ ก็เวลาร่วมเข้าเป็นร้อยปีนะครับณถึงปัจจุบันนี้ ด้วยบารมีแล้วก็พุทธคุณของมีดของหลวงพ่อเดิมที่ท่านได้จัดทำไว้นะครับ จึงทำให้เป็นที่กล่าวขานณถึงปัจจุบันนี้ตัวผมเองก็มีความรักความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ได้ไปกราบท่านเมื่อวันสองวันมานี้นะครับ ที่วัดหนองโพนะครับ ก็ไปอยู่ตลอดครับ เดือนหนึ่งไปครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับ ไปกับคนเดียวบ้าง ไปกับแฟนบ้างนะครับ เพื่อไประลึกถึงครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็ทุกๆครั้งก็จะได้บอกกับนะหลวงพ่อว่าผมขออนุญาตได้เป็นตัวสื่อกลางนะครับ ในการนำวัตถุมงคลมีดหมอเพื่อมาเผยแพร่นะครับ บารมีของหลวงพ่อเพื่อให้ทุกท่านที่ยังไม่ทราบหรือยังไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับวัตถุมงคลประเภทมีดหมอ ก็เพื่อการศึกษาแล้วก็เผยแพร่ว่านะครับ ศิลปะแล้วก็มีดต่างๆเป็นมาอย่างไรนะครับ เอาละวันนี้นะครับ ตัวผมเองจะไม่ได้ทำคลิปนานก็ประมาณ ยี่สิบ นาที เพราะว่าเสียงยังไม่ได้ดีนะครับ มีดที่ผมได้นำมาวางอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นมีดยุคต้นนะครับ เป็นมีดที่ยุคต้นๆที่หลวงพ่อเดิมที่ท่านได้ทำมีดขึ้นมา ก็ประมาณปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ รูปแบบของมีดยุคต้นหนึ่ง รูปแบบยังไม่ตายตัวนะครับ ยกตัวอย่างนะ มีดพับก็มีเห็นไหมครับ จะเป็นมีดชายธงก็มี จะเป็นมีดรูปทรงนะครับ ที่เราเห็นอย่างสวยงามนี่ก็มีนะครับ ยาวบ้างเล็กบ้างนะครับ ศิลปะนะครับ ก็จะดูที่ศิลปะ เวลาในการดูมีดนะครับ ตัวผมเองก็จะพยายามแนะนำก่อนนะครับ หนึ่ง ตัวศิลปะนี่จะบ่งบอกยุคสมัยนะครับ ถ้าศิลปะสองเล่มนี้นะครับ สองเล่มนี้จะก่อน จะก่อนสองเล่มนี้นะครับ ยุคต้นเหมือนกัน แต่ว่านี่คือเป็นยุคต้นนะครับ ช่วงต้นๆเลย อันนี้จะเป็นยุคกลางนะครับ จะเข้ามาสู่ยุคกลางนะครับ ประมาณปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ต้น ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ผมได้นำเสนอในเรื่องของให้ความรู้ในเรื่องของอมีดชายธงไปแล้วนะครับ นี่มีดชายธง ถือว่าเป็นมีดที่หายากอีกเล่มหนึ่งนะครับ สมัยก่อนก็จะเป็นสันปลาหมอแบบนี้ แล้วก็มีดพับก็ถือว่าหายากนะครับ เพราะว่าทำออกมาน้อยนะครับ แล้วก็ถือว่าขั้นถึงไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับ <coughs> ขออนุญาตพี่น้องนะครับ พอดีเสียงยังไม่ได้เข้าที่เข้าทาง จิบน้ำไปด้วยนะครับ อ่ะ เอาละวันนี้ สิ่งที่ผมจะได้นำมาฝากทุกท่านคือมีดเล่มนี้นะครับ มีดเล่มนี้เลย เอาละ อันดับแรกไปดูความยาวรวมก่อนนะครับ ไปดูความยาวรวมก่อนนะครับ อ่ะ นี่เลย เท่าไหร่ หก หกนิ้วครับ หกจุด ประมาณ หกจุดหนึ่ง นะครับ หกจุดหนึ่ง ความยาวรวม ถ้าเราดูแล้วนะครับ ก็จะเป็น ไม้นะครับ เป็นไม้พยุงนะครับ ทั้งด้ามทั้งฝักเลยนะครับ เอาล่ะ เป็นนะ อ่ะ เราไปดูศิลปะ ขออนุญาตวางปอกนะครับ ความยาวเฉพาะใบมีดนะครับ ความยาวเฉพาะใบมีด ปึ๊บ ความยาวเฉพาะใบมีด อ่า สามจุดห้า ครับ สามจุดห้า นิ้ว สามจุดห้า นิ้วนะครับ สรุปแล้ว ประมาณ หก นิ้วนะครับ เฉพาะใบก็คือ สามจุดห้า เป็นมีดปากกานะครับ ความยาวประมาณมีดปากกานะครับ ศิลปะเรามาดูนะครับ การดูมีดหนึ่งต้องไปดูที่ศิลปะก่อนนะครับ ลักษณะของมีดเนี่ยจะเป็นมีดสันปะหมอนะครับ เป็นมีดที่หนามากนะครับ เป็นมีดที่หนาอีกเล่มหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ นี่เรามาดู เอาละ เรามาดูศิลปะนะครับ ศิลปะนี้จะเป็นช่างสอน เอ้ย ช่างฉิมนะครับ โทษทีนะครับ เรียกว่า ลายน่องสิงนะครับ ลายน่องสิงแบบโบราณ นะครับ นี่ ก็ถือว่า เราซูมเข้าไปนะครับ ซูมให้กับ พี่น้องได้ชม พร้อมๆกัน นี่คือศิลปะลายน่องสิงของช่างฉิมครับ ในยุคต้นของช่างฉิม นะครับ ยุคต้นก็คือประมาณปี สองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบ นะครับ เราจะมาดูศิลปะ ก็ถือว่า เป็นยุคต้นๆนะครับ ศิลปะยุคต้นก็หมายถึงว่าการเป็นช่างช่วงแรกๆนะครับ ของช่างฉิม ก็ถือว่าทำได้ออกมาสวยงามมากนะครับ ความลึกความมีรายละเอียดความวิจิตรของน่องสิงนะครับ ก็สวยงาม นะครับ แล้วก็ดูร่องเลือดนะครับ นี่ร่องเลือดกับ กระดูกงูนี่ต้องเก่าพอๆกันนะครับ เพราะว่า ความสม่ำเสมอตรงนี้ก็มี มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับมาดูอีกฝั่งหนึ่ง ดูสันปะหมอครับ ไม่ต้องพูดถึงความเก่าครับมีดเล่มนี้เป็นมีด เป็นมีดถือว่าเป็นมีดชั้นครูนะครับให้ศึกษาความเก่าได้เลยนะครับให้มีดเป็นอาจารย์ของเรานะครับตัวนี้ ผมไม่ได้มาสอนทุกท่าน แต่ได้นำมีดมาเป็นครูบาอาจารย์ให้กับทุกท่านแล้วก็ตัวผมได้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ นี่คือมีดสันปะหมอแล้วก็สันมีดนะครับเรามาดูความเก่า นะครับหนามากนะครับจนกระทั่งถึงปลายนะครับ เอาล่ะเรามาดูฝั่งนี้นะครับ ก็น่องสิง เช่นเดียวกัน นะครับ ศิลปะตรงนี้เป็นช่างฉิมนะครับเมื่อเรามาดูแล้วว่าศิลปะช่างฉิม ช่างฉิมจะเป็นช่างก็คือประมาณปี สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบ อาจจะก่อนนิดๆนะครับแต่ว่า ได้เข้ามาเป็นรูปแบบก็คือประมาณช่วงยุคกลางนะครับยุคกลางของหลวงพ่อเดิมหรือยุคต้นของช่างฉิม เอาล่ะเมื่อเรารู้แล้วศิลปะเป็นช่างฉิมนะครับเรามาดูปีก็คือประมาณปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จนถึงปัจจุบันนี้ ก็ประมาณเล่มนี้ไม่ต่ำกว่าแปดสิบ นะครับแปดสิบปีเป็นอย่างน้อยต้องขอบอกว่าอย่างนั้นนะครับ เรามาดูความเก่า ของมีดแปดสิบปี ท่านดูตามใบมีดนะครับ นี่คือความเก่าร่องรอยทั้งหมดที่เราไม่สามารถสร้างขึ้นได้ เก่ามากครับเห็นไหมครับ ท่านท่านดูลักษณะมีดแบบนี้ไว้หายากมาก นะครับลักษณะของความเก่าของใบมีดแบบนี้ครับ ถือว่าเป็นมีด ชั้นครูได้เลยนะครับในเรื่องของการศึกษาของผิวมีดนะครับ <coughs> ขออนุญาตนะครับ ต้องกราบขอโทษพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับเสียงยังไม่ได้ดี อาจจะทำไม่นานนะครับเพราะว่าเสียง ไม่ <coughs> ไม่สะดวกนะครับไม่อำนวย เอาล่ะเราของผมก็จะไปเร็วเลย ให้ทุกท่านมาศึกษาตรงนี้ครับ เห็นไหมครับความเก่าของใบมีด เก่าแบบนี้นะครับหาได้ยากมาก นะครับเป็น เราจะศึกษามีดก็คือศึกษาจากความเก่าของศิลปะนี่แหละครับ แล้วก็ความเก่าของมีด นี่ซูมเข้าไปชัดๆเลยเห็นไหมครับ ไม่เก่าตรงไหนเอาปากกามาวง <laughs> <coughs> โอ้ยโทษทีครับ เอาละผมจะไปเร็วนะครับ ก็สรุปแล้วช่างฉิมนะครับ มีดเก่าแน่นอน เรามาดูว่าศิลปะที่ตอกอยู่ในใบมีดนี้เขียนว่าอะไรบ้างนะครับ อสังวิสโลสุปะภุ ปุสะภุพะนะครับ อสังวิสโลปุสะภุพะนะก็เป็นนะครับ เป็นคาถานะครับที่เป็นหัวใจนะครับของพระพุทธเจ้าเลยนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นคาถาสำคัญเลยนะครับ แล้วก็มาดูกระดูกงูต่างๆนะครับ เรามาดูนะครับ เป็นไงเรียบนะครับ นี่จุดตรงนี้รายละเอียดดีมากเลยนะครับ เป็นศิลปะงดงามนะครับ ทั้งใบมีดทั้งร่องรอยต่างๆ เอาละนะครับ นี่มีดก็จะเป็นตัวบ่งบอก ความเก่าไม่ต้องพูดถึงครับ นี่รอยคลั่งครับ ก็ถ้าดูดีๆนะครับ ตรงนี้จะแห้งนะครับ แห้งสนิทแล้วก็แน่นนะครับ ตรงนี้ก็จะออกมาหน่อยนะครับ ก็จะสึกออกมาหน่อย ตามกาลเวลานะครับ มีดเป็นร้อยปีจะให้สมบูรณ์ เหมือนอย่างเดิมก็เป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าดูองค์รวมแล้วนะครับ ผมถือว่ามีดเล่มนี้สมบูรณ์มากนะครับ สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์มาก เนี่ยครับ เอาละเรามาดูกันมีดนะครับ กันมีดเนี่ยจะเป็นเหล็กดำแต่ว่ายังไม่เข้าสนิมนะครับ ยังไม่เข้าสนิมทำถือว่ายังรักษานะครับ รูปแบบของตัวเองไว้อย่างงดงาม เห็นไหมครับ ยังสมบูรณ์นะครับ นี่คือความสมบูรณ์ของเหล็กนะครับ เหล็กตัวนี้กับเหล็กที่ทำใบมีดคนละอย่างกันนะครับ นี่ก็ถือว่าไม่ได้เสียหายจากร่องรอยของสนิมมาก เรามาดูความเก่าของด้ามนะครับ นี่ด้ามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้ามนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นไปตามกาลเวลานะครับ นี่แต่เรามาดูความเก่าของด้ามแล้ว เก่ามากับมีดแบบนี้ สนิทแบบนี้นะครับ แล้วก็หนาแบบนี้ สันปะหมอแบบนี้ แล้วก็ใบมีดนะครับ ใบมีด ผิวของมีดขนาดนี้ถือว่าสุดยอดครับ ท่านจำดูลักษณะของใบมีดไว้ให้ดีว่านี่คือเหล็กเก่าต้องเป็นแบบนี้นะครับ ใบมีดต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือเหล็กที่ถือว่ามีดเล่มนี้เป็นมีดชั้นครูเลยนะครับ ผิวของมีดเอ่ยอะไรต่างๆเอ่ยนะครับ สุดยอด นะรูปแบบของสันปลาหมอแบบนี้ นะส่วนมากก็จะเป็นมีดทรงโบราณอยู่แล้วนะครับเอาล่ะ วันนี้ผมก็เลยได้นำมาให้กับทุกท่านได้ชมนะครับให้มีดเป็นครูบาอาจารย์เรานะครับ ตัวผมเองก็ได้นำที่ผมมีอยู่ที่คัดไว้แล้วว่าสวย มาให้กับทุกท่านศึกษาแล้วก็ชื่นชมไปในตัวพร้อมๆกัน ท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับนะช่วงนี้ก็อย่าลืม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับตัวผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการจัดทำคลิปต่างๆให้กับพี่น้องเราได้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ท่านใดที่สนใจอยากจะโทรเข้ามาสอบถามหรือพูดคุยกับผมโดยตรงมีคำถามเกี่ยวกับมีดที่ผมทำ คลิปวิดีโอไปหรือนำเสนอไปท่านดูไม่ทัน หรืออยากจะสอบถามเป็นการส่วนตัว ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ไอ ดี line ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า นะครับก็จะได้เข้ามาพูดคุยกับผมโดยตรง ยินดีนะครับยินดีพูดคุยนะครับ ตอบคำถามให้กับทุกท่านสำหรับมีดที่ผมได้ทำไปเท่านั้นนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเอามีดของท่านมาถามผมนะครับ ฉะนั้นวันนี้ตัวผมเองก็ ถือว่า นะมีความสุขนะครับได้การเอามีดมาให้ทุกท่านได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับ เก่ามากนะครับตัวนี้เป็นมีดยุคต้นนะครับยุคต้นของช่างฉิม สังเกตลายน่องสิงนะครับจะวิจิตรมากเห็นไหมครับ วิจิตรมากต้องบอกว่าสวยมากน่องสิงลายนี้นะครับ สุดยอดอ่า แล้วก็ความเก่าความสมบูรณ์ ทุกอย่างครบนะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นความยาวรวมอะไรต่างๆนะครับฉะนั้นวันนี้ถือว่า ได้นำมาให้กับทุกท่านชมไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยววิดีโอต่อไปคลิปต่อไปผมก็จะได้มีโอกาส เอามีดเอาอะไรนะครับในรูปแบบต่างๆมาให้กับพี่น้องได้ชื่นชมไปพร้อมๆกัน วันนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะว่าเสียงผมเองไม่ ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับแต่ด้วยความรักนะครับ คิดถึงพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามกลัวบอกว่าจะห่างหายไปไหนนะครับก็เลยได้ มาจัดทำคลิปวิดีโอ ให้กับทุกท่านนะครับในขณะที่เสียงไม่พร้อมนะครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านนะครับในขณะที่พูดไปอาจจะมีเสียงไอ การดื่มน้ำไปด้วยนะครับ ก็ ก็ถือว่าได้ได้ทำอยู่ที่บ้านคนเดียวไม่ได้ทำที่สาธารณะนะครับก็ต้อง กราบ ขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์นะครับศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า นะครับแล้วก็ ID line ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า วันนี้
ข้าจะไป
เอกชัยนะครับ มีดหมอเครื่องรางหลวงพ่อเดิม
พระจุฬ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามที่ให้การรับชม นะครับมีโอกาส นะครับอย่าลืมเข้ามารับชมกันนะครับพูดคุยกันแสดงความคิดเห็นกันนะครับ
ปันโน
วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามครับเอกชัยมีดหมอเครื่องรางหลวงพ่อเดิมกราบขอบพระคุณและขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ
สัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้ พระธรรมเจ้า ของพระพุทธองค์ เมื่อข้าจะดับจิตลง อย่าให้ไหลลงขอให้จิต จำนงตรงทางพระนิพพานขอ